สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเวทีท้องถิ่นค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 30 มิถุนายน 2558 ค่ะ ความช่วยเหลือในการช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งในหลาย ๆ พื้นที่นั้นนะคะ จนถึงตอนนี้ค่ะ ทางหน่วยบินฝนหลวงหัวหิน ก็ยังทำฝนต่อเนื่องทั้งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ที่จังหวัดเพชรบุรี ขณะที่ชลประทานน้ำอูนก็มีการเร่งระบายน้ำจากเขื่อนให้เกษตรกรในพื้นที่ด้วยซึ่งปัจจุบันนี้โครงการน้ำอูนที่จังหวัดสกลนคร ระดับน้ำในอ่างเนี่ยมีความจุคิดเป็น 37.26% ก็คือความจุอยู่ที่ 191.760 ล้านลูกบาศก์เมตร ของความจุกักเก็บทั้งหมด 520 ล้านลูกบาศก์เมตร ตอนนี้เขามีการเปิดการส่งน้ำให้เกษตรกรในพื้นที่แล้ว ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ส่งน้ำอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคุณบุญส่งเตชะมณีถิต บอกนะคะบอกว่าตอนนี้ทางจังหวัดสกลนครเนี่ยยังไม่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ง เนื่องจากจะไปขัดต่อการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ประกาศว่าจะมีพายุพัดผ่านเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งก็มีฝนตกลงมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ครอบคลุมมากนัก และตอนนี้ก็พบว่าเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ทั้งในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทาน ได้มีการลงมือทำนาไปแล้ว 60% ทั้งนาหว่านและก็ลงมือปักดำ ขณะนี้เร่งสำรวจความเสียหายพื้นที่นาของเกษตรกร เพื่อจัดสรรงบประมาณลงไปช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว นอกจากนี้ทางท่านผู้ว่าสกลนครยังบอกด้วยนะคะว่าสำหรับเกษตรกรในเขตชลประทานทางเขื่อนได้ส่งน้ำตามคลองระบายน้ำแล้ว 2-3 วัน ก็ขอให้เกษตรกรไปปรับปรุงคลองระบายน้ำไม่ให้มีพวกกิ่งไม้วัชพืชไปปิดขวางท่อระบายน้ำที่สำคัญก็คือการใช้น้ำอย่างประหยัดเมื่อได้รับปริมาณน้ำเพียงพอก็ขอให้ปิดน้ำเพื่อให้เกษตรกรที่อยู่ปลายน้ำได้รับน้ำกันอย่างทั่วถึง ก็คาดว่าภายในสัปดาห์นี้เกษตรกรคงจะได้รับน้ำในนาข้าวกันอย่างทั่วถึงค่ะ ส่วนปฏิบัติการทำฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งทางคุณประสบพรหมมาผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ซึ่งได้มาตั้งฐานหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่ท่าอากาศยานหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 4 เดือนแล้วค่ะขึ้นบินทำฝนหลวงไปแล้วเนี่ย361 เที่ยวบินมีฝนตกลงมา 73 วันก็ยังคงยืนยันนะคะว่าสำหรับหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินยังคงต้องปฏิบัติภารกิจการทำฝนหลวงเพื่อเติมน้ำเหนือเขื่อนปราณบุรีต่อไปเนื่องจากปริมาณน้ำลดลงเหลือเพียง 19% หรือ 75 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นซึ่งถือว่าตอนนี้ค่อนข้างวิกฤตค่ะสิ่งสำคัญคือปริมาณน้ำในเขื่อนปราณบุรีเนี่ยจะถูกส่งไปใช้ในหลายอำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอปราณบุรีอำเภอ300ยอดและอำเภอหัวหินที่มีปริมาณการใช้น้ำที่สูงขึ้นเนื่องจากทั้ง3อำเภอเป็นเมืองท่องเที่ยว ส่วนที่เพชรบุรีนะคะทางหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินก็ทำการบินปฏิบัติการโปรยสารฝนหลวงเหนือเขื่อนแก่งกระจานซึ่งตอนนี้มีน้ำเหลืออยู่ประมาณ 36% หรือ 200 ล้านลูกบาศก์เมตรก็ถือว่ายังมีมากกว่าในเขื่อนปราณบุรีที่นี่ดำเนินการขึ้นบินอย่างน้อยวันละ 6-8 เที่ยวบินค่ะ และตอนนี้นะคะได้มีเหตุ ไข่เป็ดปลอมระบาดค่ะในพื้นที่เมืองแปดริ้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็เป็นกระแสข่าวมานะคะหลังจากมีการโพสต์ลงไปตามโลกโซเชียลทาง Facebook ในเรื่องนี้ทางนายแพทย์ประสิทธิ์คงเคารพธรรมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราออกมาบอกแล้วค่ะว่าทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องดังกล่าวกรณีที่มีผู้พบไข่ปลอมในพื้นที่อำเภอบางคล้าจึงยังไม่มีข้อมูลชัดเจนและทางสาธารณสุขจังหวัดก็ไม่มีอำนาจในการเข้าไปตรวจสอบเพราะเป็นหน้าที่ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ขณะที่ผู้ที่โพสต์เรื่องนี้นะคะชื่อว่าคุณปิ่นมณีรุ่งพดุงสิริอายุ 53 ปีเป็นแม่ค้าขายผลไม้อยู่บริเวณด้านหน้าฝั่งตรงข้ามกับตลาดสดบางคล้าเป็นผู้นำภาพไข่เป็ดปลอมออกมาเผยแพร่ทางโลกโซเชียลคุณปิ่นมณีบอกว่าหลังตนเองเนี่ยนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งกับตนเองและเพื่อนๆเผยแพร่ผ่านไปทาง Facebook ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก จนเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางคล้าก็เข้ามาขอไข่เป็ดตัวอย่างที่เชื่อว่าเป็นไข่ปลอมจำนวน5ฟองโดยระบุว่าจะนำไปตรวจสอบพิสูจน์ให้ตนเองก็เลยให้ไปเกือบหมดเหลือเพียงไข่บุบอีกเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นตอนนี้จึงยังต้องรอคำตอบหรือความชัดเจนเพื่อความสบายใจของชาวบ้านจากทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางคล้าที่นำไข่ไปตรวจสอบแล้วนะคะว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นเช่นไรหรือว่าเป็นไข่อะไรกันแน่เพราะว่ามีความผิดปกติที่ไม่เหมือนกับไข่เป็ดทั่วไปหลายอย่างทีเดียวค่ะเรื่องนี้นะคะไปสอบถามค่ะจากผู้รู้คุณชวีวันกล้องเจริญสาธารณสุขอำเภอบางคล้าตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณชวีวันคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะล่าสุดเองนะคะเห็นบอกว่าทางสาธารณสุขก็มีการนำไข่เป็ดไปตรวจพิสูจน์แล้วพอจะทราบผลแล้วหรือยังคะ
อ๋อในเรื่องนี้นะคะยังไม่ทราบผลนะคะเนื่องจากว่าเมื่อเราได้ทราบเรื่องเนี่ยนะคะทางอำเภอบางคล้าเองตัวดิฉันเองก็ได้ลงไป ตรวจสอบที่สถานที่ขายนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เก็บไข่ไปเพื่อส่งตรวจ แต่ว่าในการส่งตรวจเนี่ยจะต้องส่งเข้าไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพื่อส่งไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่ง จะต้องใช้เวลานะคะ
ค่ะ
ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเองหรือตัวดิฉันเองเนี่ยก็ได้ เดินทางแล้วก็ ไปถามหาหรือว่าไป ประสานกับผู้ที่ นำไข่มาขายเนี่ยนะคะ จน
ค่ะ
ได้ ไปทราบถึงบริษัทที่ เป็นผู้จำหน่ายไข่เนี่ยนะคะ ก็อยากจะเล่าเรียนให้ฟังสัก
ค่ะ
นิดนึงก็คือในเรื่องของไข่เนี่ยมันไม่ได้เป็นไข่ปลอมตามที่ทางประชาชนหรือทาง Facebook ได้นำเรื่องเสนอออกไปอ่ะนะคะไม่เป็นความจริงไข่เนี่ยเป็นไข่เป็ดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางบริษัทเองเนี่ยได้มีการ นำไข่ จำหน่ายออกมาเนื่องจากว่าไข่เนี่ยเป็นไข่ที่บริษัทเป็นบริษัทฟักตัวอ่อนไก่เป็ดเนี่ยนะคะ
อืม
เพื่อเอามาจำหน่าย
ค่ะ
ในการที่จะจำหน่ายลูกเป็ดเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ของเป็ดนะคะโดยทางบริษัทเนี่ยก็จะคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดเนี่ยนะคะ เป็นเป็ดเชอรี่ตัวใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
มาเพื่อจะ เลี้ยงไว้แล้วก็ฟักไข่ออกมาเพื่อนำไข่เนี่ยไป เข้าบริษัทของชื่อบริษัทเป็นบริษัทชื่อบริษัทดักคิงเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทจำหน่ายลูกเป็ดนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะต้องนำเข้ากระบวนการฟัก โดยการไข่เนี่ยที่เห็นเปลือกไข่ขรุขระเนี่ยนะคะ ก็เกิดจากการเขาล้างด้วยคลอรีนนะคะล้างไข่เนี่ยด้วยคลอรีนไข่เป็ดเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าไข่เป็ดใบใหญ่ เมื่อล้างด้วยคลอรีนแล้วเนี่ย สารที่เรียกว่าคิวติเคิลเนี่ยนะคะ ของที่เปลือกไข่เนี่ยมันจะหลุดออกไป มันจะเหลือแต่ในส่วนของแคลเซียม ซึ่งก็เลยทำให้เปลือกไข่เนี่ยดูขรุขระนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วในส่วนที่ บอกว่าไข่แดงเนี่ยจะเป็นออกเป็นสีขาวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไข่แดงออกเป็นสีขาวเนี่ยก็เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยเขาเลี้ยงเป็ดเชอรี่ที่จะนำไข่ไปเข้าฟักเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นเลี้ยงด้วยข้าวกล้องกับปลาป่นเท่านั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ไข่เนี่ยเป็นสีขาว
อืม ค่ะ
เมื่อไข่แดงเป็นสีขาวนะคะ เมื่อนำไข่เนี่ย ไปเข้าฟักเนี่ยเขาจะต้องใช้เวลาฟักเนี่ยในความร้อนอยู่ที่100 องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งจะเข้าตู้เนี่ยนะคะ ประมาณ7วันพักไว้7วัน
ค่ะ
ด้วยอุณหภูมิ100 องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วจะมีไข่จำนวนหนึ่งซึ่งไข่ที่กล่าวถึงเนี่ยก็คือไข่ที่นำมาขายเนี่ยอยู่ประมาณสัก 5% ที่มันไม่มีเชื้อของตัวผู้ ซึ่งก็จะไม่สามารถที่จะฟักมาเป็นตัวอ่อนได้
อืม ค่ะ
ทางเจ้าของบริษัทเองเนี่ยก็นำไข่ที่ 5% เนี่ยนะคะออกมา
ค่ะ
แล้วก็เมื่อนำไข่ออกมาแล้วเนี่ยไข่นี้ก็จะ ไข่ ในส่วนที่เป็นไข่ขาวเนี่ยที่บอกว่ามันจะเหลว เมื่อต่อยไข่ไปแล้วไข่จะเหลวเนี่ย ก็เนื่องจากว่า เขานำไข่เนี่ยเข้าไปในตู้พักเนี่ยถึง7วันความร้อน100องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยมันทำให้ไข่ขาวซึ่งปกติเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวอะนะคะ
ค่ะ
ทำให้ไข่เนี่ยเหลวได้
อืมค่ะ
ค่ะก็
คือค่ะ
นำไข่ออกมาเนี่ยจำหน่ายเขาบอกว่าเขาเล่าให้ฟังว่าไปพบกับเจ้าของบริษัทคุณนฤทธิ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าก็เพื่ออยากให้ประชาชนรอบๆบ้านเนี่ยมีรายได้
อืม
ก็เลยนำไข่เนี่ยมาขายในราคาถูกแล้วไข่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับ
อืม
ประชาชนที่จะรับประทานเข้าไปนะคะไม่มีอันตรายแถมยังไข่แดงเนี่ยมันจะใหญ่กว่าปกติเนื่องจากว่าไข่มันใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่า
ค่ะ
มันจะใหญ่กว่าปกติด้วยนะคะ
คุณฉวีวรรณคะอย่างนี้หมายความว่าเราไม่ต้องรอผลพิสูจน์แล้วเหรอคะแสดงว่าคือเป็นไปตามที่เขาบอกเลยว่าเป็นไข่เป็ดเชอรี่แต่ว่าคุณภาพอาจจะด้อยกว่าไข่ทั่วไปอย่างนั้นได้ไหมคะ
มี ค่ะ ใช่ค่ะคุณภาพเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าไข่ทั่วไปแต่เนื่องจากว่าไข่เนี่ยไปถูกเข้าตู้อบนะคะ7 วันก็เลยทำให้ไข่ออกมารูปลักษณ์เนี่ยผิดปกติจนทำให้ประชาชนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่มองเห็นแล้วนำไปรับประทานเนี่ยไข่ปกติกับไข่ไม่ปกติเนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
ก็เลยทำให้ประชาชนที่คิดว่าเรื่องนี้เป็นไข่ปลอมไหมแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเรามองกันตามภาพรวมจริงๆนะคะถ้าเป็นไข่ปลอมเนี่ย
ค่ะ
ไข่นี่จะราคาถูกเพราะขายอยู่ที่ราคา3บาทกว่าๆซึ่งไข่เป็ดจริงๆแล้วจะราคาอยู่ที่4บาทกว่าถึง5บาทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อา
เขาจะไม่มีทางที่จะไปลงทุนทำไข่ปลอมอะค่ะอยากจะให้ทางประชาชนเนี่ย
อืมอืม
ได้ทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยอยากให้ทราบว่าณตอนนี้เราพบบริษัทแล้วบริษัทที่จำหน่ายไข่ออกมา
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยถึงแม้เราจะยังไม่ได้ส่งไปที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
หรือเรารอผลอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าไข่เนี่ยมันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ไม่มีสารพิษที่เจือปนอยู่ในไข่อะค่ะ
แต่เราก็ต้องรอผลตรวจอีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะเพื่อความสบายใจของประชาชน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะยังไงขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ค่ะสำหรับข้อมูล ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณชวีวรรณกล้องเจริญสาธารณสุขอำเภอบางคล้านะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับเวทีท้องถิ่นค่ะ เรื่องน้ำเน่าเสียก็เป็นประเด็นที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านอีกแล้วนะคะ คราวนี้เกิดขึ้นที่บริเวณคลองธรรมชาติบ้านวังคอนแลนด์อีกต้นน้ำของแม่น้ำปราณบุรีค่ะชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้ำในคลองไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้หลังจากฝนตกติดต่อกัน 3-4 วันที่ผ่านมาทั้งที่ก่อนหน้านี้น้ำในคลองดังกล่าวก็ยังใช้ได้ตามปกติรวมถึงจะไปหาปลามาเลี้ยงชีพก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าสภาพน้ำได้กลายสภาพเน่าเหม็นเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยก็คาดว่าจะมีโรงงานฉวยโอกาสแอบปล่อยน้ำเสียลงสู่คลองเบื้องต้นนะคะได้มีเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดปราจีนบุรีไปเก็บตัวอย่างน้ำในการตรวจสอบคุณภาพน้ำแล้ว แล้วก็ชาวบ้านเองก็ยังวอนไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนี้ค่ะกับทางคุณสำเริงอินเถื่อนประมงอำเภอศรีมหาโพธิ์เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะประสานไปนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบสภาพน้ำในพื้นที่ดังกล่าวผลออกมาเป็นอย่างไรสาเหตุเนี่ยจะเป็นไปตามที่ชาวบ้านได้มีการคาดการณ์คาดคะเนกันไว้หรือเปล่าว่าอาจจะเกิดจากการที่มีโรงงานฉวยโอกาสแอบปล่อยน้ำเสียลงไปสู่คลองแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่เรื่องราวความเดือดร้อนอีกเรื่องหนึ่งก่อนค่ะเรื่องของถนนชำรุดนะคะก็มีอุบัติเหตุรถกระบะเนี่ยตกลงไปกลางถนนกลางร่องถนนค่ะที่บริเวณถนนเพชรเกษมบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 276/700 อยู่ตรงข้ามโรงงานสับปะรดที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เกิดเหตุนะคะไปถึงก็พบสภาพเป็นแบบนี้ เป็นรถกระบะตอนครึ่งยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบรอนทองหมายเลขทะเบียนบใบไม้นหนู6410ประจวบคีรีขันธ์ตกอยู่ในร่องกลางถนนค่ะข้างรถก็มีพวกกระสอบบรรจุน้ำตาลทรายนะคะที่บรรทุกมาตกอยู่หลายกระสอบด้วยกันสภาพก็ ยุบพอสมควรเนื่องจากแรงเหวี่ยงของรถจนไปฟาดกับต้นไม้ที่ล้อหลังทั้งสองข้างไปดูแล้วไม่มีล้ออยู่เลยแต่ว่าโชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ คนขับขี่นะคะก็คือคุณสมพรปทุมวดีค่ะเล่าให้ฟังกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอาการต้องบอกว่าสุดเซ็งเลยบอกว่าตนเองเนี่ยไปซื้อน้ำตาลทรายที่บรรจุกระสอบมาจากอำเภอปราณบุรีกำลังเดินทางกลับบ้านที่ตำบลอ่าวน้อยพอมาถึงที่เกิดเหตุรถของตนเองที่ขับมาในเลนซ้ายเนี่ยเกิดไปสะดุดหลุมบนถนนแล้วก็ได้ยินเสียงดังมาจากล้อหลังตนเองก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าล้อเนี่ยได้หลุดออกไปจากดุมล้อหลังทั้งสองข้าง จากนั้นรถก็ถลายไปตามแรงเฉื่อยจนตกร่องกลางแล้วก็ไปชนกับต้นไม้เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเรื่องนี้นะคะตนเองก็เลยอยากฝากไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับถนนค่ะออกมารับผิดชอบกันบ้างหรืออย่างน้อยก็ขอให้มาซ่อมแซมถนนให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนอย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้นอกจากนี้เรายังได้รับทราบข้อมูลมาจากผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมด้วยว่าถนนบริเวณดังกล่าวเนี่ยพื้นผิวถนนชำรุดทรุดโทรมอย่างมากโดยเฉพาะหลักกิโลเมตรที่ 276 ถึง 277 ฝั่งขาขึ้นบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอกุยบุรีไปจนถึงแยกหนองหมูผิวถนนเนี่ยเหมือนกับพื้นปูนขัดมันพอมีฝนตกก็จะมีรถลื่นถลายเกิดอุบัติเหตุเกือบทุกครั้ง แม้แต่รถขนาดใหญ่นะคะที่มีล้อถึง 22 ล้อเนี่ยเขาบอกว่ายังเกิดอุบัติเหตุลื่นถลายมานับครั้งไม่ถ้วนจนชาวบ้านเขาต่างขนานนามถนนแห่งนี้แล้วค่ะว่าเป็นถนนปราบเซียนค่ะ เราจะกลับไปติดตามเรื่องของน้ำเน่าเสียนะคะที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีกันค่ะกับคุณสำเริงอินเถื่อนประมงอำเภอศรีมหาโพธิ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณสำเริงคะ
อ๋อพอดีผมบุญส่งครับผมบุญส่งสิริมาครับหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงจังหวัดปราจีนบุรีครับ
คุณบุญส่งสิริมาขออภัยด้วยนะคะการลงไปตรวจสอบสภาพน้ำตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ ตอนนี้เนี่ยตรง คลองประดู่เนี่ยนะครับมันมีประกอบไปด้วยฝายอยู่3ช่วง
ค่ะ
ช่วงที่1กับช่วงที่2เนี่ยปลอดภัยแล้วน้ำเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับมีอยู่ช่วงที่3เนี่ยยังมีปลาที่ลอยหัวอยู่แล้วก็มีน้ำ
ค่ะ
แล้วก็มีฟองอยู่มีน้ำดำๆอยู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ คาดว่าจะเป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาคาดการณ์ไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากโรงงานปล่อยน้ำเน่าเสียออกมาหรือเปล่า
จริงๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุหลัก3สาเหตุครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของชุมชน
ค่ะ อืม
อันที่2ก็มีโรงงานซึ่งเป็นโรงงานซึ่งโรงงานไม่ใหญ่เท่าไหร่อยู่เหนือน้ำขึ้นไปแล้วก็มีเรื่องของฟาร์มปศุสัตว์ครับประกอบด้วย3ส่วนแล้วก็มีฝนตกลงมาเมื่อวันเสาร์ที่27ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมารวมกันอยู่ในคลองแล้วก็เกิดน้ำเน่าเสียครับ
ค่ะ ค่ะ คือเป็นไปได้ทั้ง3สาเหตุนี้เลยนะคะอย่างที่คุณบุญส่งได้เกริ่นมาเมื่อสักครู่นี้
ครับผมครับผม
ค่ะ และจริงๆทั้ง3ส่วนนี้เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้หรือเปล่าในการปล่อยน้ำเสียลงมาเลยลงสู่คลองธรรมชาติ
จะถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักเลยฮะของเขตนี้เพราะว่าจริงๆแล้ว ของตอกสมบูรณ์เนี่ยเป็นแหล่งชุมชนเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
โรงงานเนี่ยไม่มีเหมือนกับ304ไม่มีเยอะเหมือนกับทางคลองฉลองแวง
ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงคะ หมายถึงว่าถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆอีกหน่อยก็ต้องเป็นแบบนี้เกิดขึ้นอีกไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอคะ
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเข้าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับแล้วก็จะลงตรวจสอบสาเหตุแล้วก็เบื้องต้นเลยเนี่ยก็ประสานทางองค์การบริหารส่วนตำบลของตอกสมบูรณ์เนี่ยให้เอาน้ำหมักชีวภาพเนี่ย
ค่ะ
มาฉีดใส่กับช่วงสุดท้ายก่อนเพื่อช่วยให้ คุณภาพน้ำมันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ สัตว์น้ำตอนนี้เป็นยังไงคะเท่าที่เราไปตรวจสอบดู
ครับ ช่วงที่3เนี่ยยังมีปัญหาอยู่ยังมีบางช่วงลอยหัวขึ้นมาแล้วก็มีบางตัวเนี่ยตาย นะครับแต่ว่าเบาลงมาแล้วครับ
ค่ะ แต่ว่า2 ช่วงที่คุณบุญส่งบอกมานี่คือ
ครับผม
เริ่มที่จะกลายสภาพเดิมแล้ว
กลับสู่สภาพเดิมแล้วครับ
ค่ะเอาละค่ะยังไงก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการแก้ปัญหาระยะยาวในเรื่องนี้ด้วยยังไงขอบคุณมากเลยค่ะคุณบุญส่งคะ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะและจากที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะเรื่องราวของชาวบ้านกลุ่มที่ตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีวอนมาทางสื่อมวลชนค่ะขอประสานในการขอไฟฟ้าแรงต่ำเนี่ยใช้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เห็นมีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านกว่า10 ปีแต่ว่าไม่มีหน่วยงานใดเข้าช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าไม่มีไฟฟ้าใช้มากว่า10 ปีแล้วล่าสุดทางคุณวีรศักดิ์กนกหงส์ผู้จัดการไฟฟ้าพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทีมงานก็เดินทางเข้าไปชี้แจงถึงขั้นตอนการยื่นเอกสารการขอใช้ไฟฟ้าต่อตัวแทนชาวบ้านแล้วนะคะ โดยทางคุณวีรศักดิ์เปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่ทราบเรื่องเนี่ยตนเองก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและก็รวบรวมเอกสารหาทางแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านกลุ่มที่ไม่มีไฟฟ้าใช้จากการสำรวจเบื้องต้นทางการไฟฟ้าก็พบว่ามีชาวบ้านที่ต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยอยู่จำนวน 25 รายด้วยกันแต่ว่าเบื้องต้นก็มีชาวบ้านบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่แต่ยังไม่มีบ้านเลขที่ก็คงจะต้องให้ผู้นำชุมชนเนี่ยรวบรวมเอกสารแล้วไปยื่นขอบ้านเลขที่หรือเอกสารรับรองสิทธิ์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนตามขั้นตอนก็คาดว่าถ้าหากเอกสารครบจะใช้เวลาในการดำเนินการขยายเขตเข้าโครงการภายในระยะเวลาไม่เกิน 4 เดือนนับจากนี้ค่ะ และตอนนี้เกษตรกรผู้ปลูกผักที่จังหวัดราชบุรีกำลังได้รับความเดือดร้อนเรื่องของเพลี้ยที่ระบาดหนักนะคะเพราะว่าไม่มีนาข้าวให้เพลี้ยกินเพลี้ยก็เลยต้องหันมากินพวกพืชสวนไร่ผักนี่เองเป็นบริเวณไร่ผักในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีตอนนี้มีแมลงเข้าไปก่อกวนแล้วก็ทำลายพืชผักของชาวบ้านจนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ทางผู้สื่อข่าวนะคะก็เดินทางเข้าไปตรวจสอบพบเจ้าของไร่ผักก็คือคุณสังวานเกิดพดุงค่ะเป็นเกษตรกรที่เขาปลูกมะเขือเปราะเอาไว้4ไร่ก็พาผู้สื่อข่าวเข้าไปดูในไร่มะเขือเปราะก็พบว่าลูกมะเขือที่ออกมาส่วนใหญ่มีร่องรอยของการถูกแมลงกัดกินบางลูกก็เริ่มเน่าจะนำไปขายก็ไม่ได้แล้วคุณสังวานเล่าให้ฟังนะคะว่าประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเพลี้ยระบาดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพลี้ยชนิดใดจะเข้าไปทางดอกมะเขือที่บานแล้วแล้วก็เข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงในดอกก็เลยทำให้ลูกมะเขือที่ออกมาพิการแคะแกรนแล้วก็จะเน่าข้างในเก็บขายก็ไม่ได้ราคาต้องเก็บทิ้งทุกวันทุกวันนี้เก็บมะเขือขายได้เพียงครั้งละ 70-80 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ เชื่อว่านะคะส่วนหนึ่งที่ทำให้เพลี้ยระบาดในไร่ผักคุณสังวานบอกว่าน่าจะเป็นเพราะไม่มีการทำนาเนื่องจากปีนี้แล้งนานและเพลี้ยเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในนาข้าวพอไม่มีอะไรกินก็มารวมกันที่ไร่ผักที่ผ่านมาก็มีการใช้ยาฆ่าแมลงแต่ก็ช่วยไม่ได้นะคะเพราะว่ามีผลมาจากน้ำเสียที่นำมารดทำให้ต้นพืชอ่อนแอไม่ได้เกิดขึ้นกับแปลงผักของตนเองเท่านั้นแต่ว่าไปเกิดขึ้นกับแปลงผักชนิดอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นพริกแล้วก็มะละกอค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับ Insight ท้องถิ่นค่ะ อินไซต์ท้องถิ่นช่วงนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะซึ่งถือได้ว่ามีหนึ่งเดียวในโลกนะคะสำหรับการละเล่นผีตาโขนนี้บรรยากาศและสีสันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ